เคยเป็นกันไหมครับที่ตอนเช้าๆเราไม่อยากตื่น แล้วก็ไม่อยากลุกจากเตียง แล้วเราก็กด snooze นาฬิกาปลุก กดมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่รู้กันไหมครับว่าเสียงจากนาฬิกาปลุกจากสมาร์ทโฟนซ้ำๆทำให้สมองของเราอ่อนเพลีย และทำให้เราขาดพลังในการใช้ชีวิต เสียงจากนาฬิกาปลุกทำให้สมองของเรานั้นหลั่งฮอร์โมนของคอร์ติซอลนะครับ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนที่ทำให้สมองของเราตื่นตัว หัวใจเราเต้นแรง มีความเหนื่อยล้า แล้วก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาครับ เสียงจากนาฬิกาปลุกที่ทำให้เราตื่นโดยฉับพลัน จะทำให้ฮิปโปแคมปัสทำงานหนักมากขึ้น สมองนั้นจะมึนงงสับสน ก็จะส่งผลให้สิ่งที่เราจะต้องจำแล้วก็ใช้งานทันทีลดลง ความจำเราก็จะจำได้ไม่นาน ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกด snooze ซ้ำๆจะทำให้เราสะดุ้งตื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และอะมิกดาลาสมองที่ตื่นตัวก็จะตื่นตัวและตกใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าสมองอะมิกดาลาตกใจบ่อยๆ เราก็จะรู้สึกกลัวไม่ตื่น สมองก็จะอ่อนเพลียง่าย และไม่สามารถมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานที่เราทำ ทำให้งานเราไม่ค่อยสำเร็จ และที่สำคัญคือเราก็จะงัวเงียและง่วงนอนระหว่างวันครับ นอกจากส่งผลต่อสมองแล้ว ยังส่งผลต่อพฤติกรรมก็คือเราจะตื่นยากขึ้น รู้สึกไม่สดชื่น และก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันทำให้เรานั้นจะต้องกด snooze ไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลให้สมองนั้นคิดกังวลมากขึ้น และจากการคิดกังวลก็ทำให้พฤติกรรมในการตื่นวันรุ่งขึ้นแย่ไปด้วย สำหรับการปรับพฤติกรรมของคนที่กด snooze นาฬิกาปลุกไปเรื่อยๆ ก็คือเรื่องเสียงดัง ถ้าเราเสียงดังมากๆ จะทำให้เราตกใจตื่น แล้วก็สะดุ้งตื่นเรื่อยๆ เราควรจะปรับเสียงนั้นให้เป็นเสียงที่ค่อยๆลง เป็นเสียงที่ธรรมชาติ เสียงนกร้อง หรือแม้แต่เสียงน้ำตกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากตื่น สำหรับระดับความดัง เราต้องเพิ่มระดับความดังขึ้นเรื่อยๆ ภายใน สามถึงห้า นาที เพื่อให้จังหวะของสมองเขาตื่นตัวอย่างช้าๆ แล้วก็ตื่นได้อย่างสบายใจ เราไม่ควรวางนาฬิกาปลุกใกล้กับศีรษะ เพราะเราจะกด snooze นาฬิกาปลุกไปเรื่อยๆ แนะนำให้วางนาฬิกาปลุกปลายเตียง เราจะได้ตื่นตัวจากการเดินไปกดปิดนาฬิกาปลุกเพียงครั้งเดียว แนะนำให้ใช้นาฬิกาปลุกที่ไม่เป็นสมาร์ทโฟน เพราะแสงสีฟ้าจากสมาร์ทโฟนที่เราจ้องตอนตื่นนอนตอนเช้า ทำให้จอตาของเราและน้ำตาของเรานั้นแห้ง ทำให้เรานั้นปวดตาและใช้สายตาได้ไม่มีประสิทธิภาพระหว่างวันครับ อีกตัวช่วยนะครับก็คือเราใช้นาฬิกาปลุกแบบใช้แสง ควรจะเป็นโทนแสงสีส้มนะครับ คล้ายๆแสงพระอาทิตย์ แสงที่ค่อยๆสว่างขึ้นมาใน สามถึงห้า นาที ซึ่งก็จะทำให้เราลดการใช้เสียงลง ตื่นมาได้อย่างสบายใจขึ้นครับ อีกคำแนะนำหนึ่งนะครับคือกฎการนอน เก้าสิบ นาที ปกติแล้วเราจะมีวงจรการนอนอยู่ สาม ระยะ ระยะที่หนึ่งนะครับก็คือการเริ่มเข้านอนประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ระยะที่สองก็คือเริ่มเคลิ้มหลับแต่สามารถปลุกตื่นได้อีกประมาณ ยี่สิบ นาที และระยะสุดท้ายก็คือ หกสิบ นาทีที่เราจะเข้าสู่การหลับลึก ซึ่งการหลับลึกนั้นจะทำให้เราหลับสนิทและก็ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ง่ายครับ กฎการนอน เก้าสิบ นาทีนั้นก็คือการตื่นหลังจากที่ครบปลายวงจรของการนอนหลับลึกครบ เก้าสิบ นาที และถ้าเราจะต้องการคุณภาพของการนอนที่ดีนั้น เราจะต้องนอนอย่างน้อย ห้า วงจรขึ้นไป หรือประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้สมองของเรานั้นตื่นตัวได้ดีที่สุดครับ ยกตัวอย่างการใช้กฎการนอน เก้าสิบ นาที เราจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกก่อนว่าเราจะตื่นนอนกี่โมง เช่นถ้าเราตื่นนอน เจ็ดโมง เราต้องย้อนไปประมาณ ห้ารอบของ เก้าสิบ นาที ซึ่งก็คือ ห้าคูณเก้าสิบ คือ สี่ร้อยห้าสิบ นาที เราจึงจะต้องนอนตอน ห้าทุ่มครึ่ง แล้วก็ใช้เวลาการนอนทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงครึ่งครับ อีกหนึ่งข้อแนะนำที่เราจะเปลี่ยนนิสัยโดยการตื่นนอนโดยไม่เลื่อนนาฬิกาปลุกก็คือภายใน สี่ถึงสิบสี่ วัน เราจะสร้างแรงจูงใจว่าเราจะมีเป้าหมายในการทำอะไรในวันรุ่งขึ้น เราจะบอกตัวเองว่าเราจะตื่นกี่โมง และเราจะใช้เวลาทำอะไรให้เราทำได้สำเร็จในวันนั้น เพราะ สี่ถึงสิบสี่ วันนั้น สมองของเราจะจดจำได้อย่างแม่นยำจนทำเป็นนิสัยโดยที่ตื่นนอนมานั้นไม่ต้องเลื่อนกดปิดนาฬิกาปลุกครับ และสุดท้ายการตื่นเองโดยไม่พึ่งนาฬิกาปลุกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการนอน เราจะต้องเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาเดิมทุกๆวัน ให้นอนครบ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง โดยที่บรรยากาศของการนอนนั้นจะต้องอยู่ในสภาพที่สงบผ่อนคลาย และเลี่ยงจากแสงสีฟ้าเป็นเวลาอย่างน้อยก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ และเราควรจะเข้านอนภายในช่วงเวลา ห้าทุ่ม เพราะโกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมาได้เต็มที่ที่สุดเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย โดยไม่เกินเที่ยงคืนครึ่ง ถ้าเรานอนดึกกว่านี้โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งน้อยลง ร่างกายเราก็ยังอ่อนเพลีย และไม่มีพลังงานในการตื่นในวันรุ่งขึ้นครับ ท้ายที่สุดนั้นการตื่นเองโดยธรรมชาติจะส่งผลให้สมองของเรานั้นเกิดความคิดสร้างสรรค์ มีความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็อารมณ์ของเรานั้นก็จะยืดหยุ่นมั่นคง อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน และเมื่อสมองดี การใช้ชีวิตประจำวันก็จะดีไปด้วยครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน